สวัสดีครับวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณโน้ตนะครับคุณโน้ตได้เอา Land Rover กระบะคันสวยตัวนำเข้า ออฟโรดคันนี้นะครับเข้ามาติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR สามสิบห้า นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับตัว Land Rover คันสวยคันนี้นะครับนะฮะ รอบคันหน้าเต็มนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ SCR สามสิบ นะครับนะฮะปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่า ความร้อนจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บานนี้นะครับแสงสว่างส่องผ่าน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับสวยงามขนาดไหนนะครับนี่นะครับคือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic มืดนอกสว่างในนะครับแต่ตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะทำให้มองเห็นภายในนะครับ ทำให้เห็นภายในนะครับถ้า ลูกค้าท่านไหนที่ขับรถเข้าป่าแล้วสายตาไม่ดีนะครับแนะนำให้ใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ SCR สามสิบห้า นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับคือภายในของฟิล์ม V-GARD สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับบานหลังมันมีพลาสติกนะครับเลยดูเหมือนจะไม่ชัดนะครับแต่จริงๆแล้วชัดมากเลยครับนี่คือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับ ให้ความคมชัดมากๆนะครับเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับดูนะครับ นี่คือตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic คันนี้นะครับ Land Rover คันสวยคันนี้ของคุณโน้ตนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือโดยรวมภายนอกนะครับ รอบคันหน้าเต็ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ SCR สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ